มาค่ะมาค่ะ คุณตา ไหน พาเพื่อนๆดูสวนคุณตาหน่อยสิ
เลยครับชมสวนผมได้เลยครับหน้ากากฟาโรห์ หน้ากากฟาโรห์
มาจากฟาโรห์
ต้นแฝดเลยนะครับนี่ต้นแฝดนี่เอาไว้ ให้ดูว่า
มันออกติดกันเนาะ
ถ้ามันออกติดกันความงามของเขา มันเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายนี่อันนี้ออกไปแล้วนู่น ออกไปรัศมีประมาณ15 นิ้ว
โอ้
นี่มันให้ออกมานี่
ปลายไหลตายนี้งามจริงๆ
นี่นี่ นี่ นี่ไหลมัน
นี่ไหล พอต้นปลายไหลก็จะต้นโตอย่างนี้เหรอ
จ้านี่ออกมาทางนั้นเลยนี่
ตานี่เลี้ยง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราปลูกที มันก็จะทำให้ ถึงกันเร็วแล้วก็ทำให้เราไปดูแลยาก
ก็เลยเว้นช่องหน่อย
ให้ดีๆก็ประมาณ1.50 เมตรอ่ะ
แล้วปลูกลงเลย ของตา
เขาปลูกลงเลย เนี่ยปลูกลงเลย แล้วก็
นี่เดินไป
ไม่ ได้เลี้ยงอะไรมากมายดินเห็นไหมนี่ดูที่คุณสามารถนี่วัดเท่าไหร่เนี่ย
ขุด
นี่ครับ ก็ถ้าหลุมนี้ก็จองได้เลยนี่
เออ
ได้ทั้งแม่ทั้งลูก
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.